เราก็มาต่อครับตรงบริเวณที่เรียกว่าจุดใต้ทางด่วนตรง ใกล้กับทางลงสุขาภิบาลห้านะครับก็ ตอนนี้ รถที่ ผมใช้อยู่ก็เป็น เจ้า ปีกัว หรือเปอร์โยห้าศูนย์ห้านั่นเองฮะ ต้องรีบอพยพออกจาก บริเวณเขตสายไหมเป็นอย่างด่วนเพราะเนื่องจาก น้ำได้เพิ่มขึ้นทุกๆวันครับตอนแรกเอารถไปจอดที่ หน้าลานจอดรถของ คุณพี่อาร์ตสติกเกอร์ฮะ ก็ กลัวว่าจะท่วมหนัก ตรงจุดจอดรถนะครับไม่เป็นไรหรอกฮะแต่กลัวว่าจะท่วมหนักก็เลย กลัวจะออกไม่ได้นะครับ ก็เลย ต้องนำรถออกมา บริเวณ ที่ปลอดภัยมากกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ มันยิ่งกว่าไฟลามทุ่งครับเพราะว่ามันเหมือนน้ำลามไปลามไปเรื่อยๆฮะ ต้องแจ้งอ่ะผู้ที่เข้ามาชมมาดูไว้ก่อนว่าตรงส่วนนี้นะฮะที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ยเป็นบริเวณตรงฝั่งสุขาภิบาลห้าที่ใกล้จะข้ามไปถึงตรงจุดทางด่วน นะครับ น้ำก็เอ่อล้นมาตามมาตามทุ่งนะฮะตามทุ่งนาตามบริเวณพื้นราบเอ่อมาจากคลองพระยาสุเรนแล้วก็เอ่อมาจาก แนวกั้นน้ำเขตคลองหกวาสายใต้ฮะก็ เรื่องของอาหารการกินก็ไม่ต้องห่วงครับสบายครับไม่มีกินครับ เพราะว่าเขตสายไหมนะฮะมันจะเป็นบิ๊กซีมินิ โลตัสมินิคาฟูอะไรก็ตามแต่หรือเอ็กซ์เพรสต่างๆรวมถึงร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะก็ หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรเหลือแล้วฮะ น้ำเนิ้ม เหลืออย่างเดียวที่กินไม่ได้คือขวดโคโลนครับขวดน้ำยาดับกลิ่นตัวฮะ กับ น้ำยาล้างห้องน้ำที่ยังกินไม่ได้ฮะ นอกนั้น พีๆซื้อหมดครับ เห็นน้ำที่กำลังพวยพุ่งมาคือบรรดาของพวก รถล้อโตรวมถึงพวกกระบะ ใจเกินร้อยฮะที่ ไม่เคยกลัวน้ำ นะฮะ นะน้ำบานมาเลยฮะไม่เคยคิดถึงคนที่อยู่รอบข้างครับว่า จะมีความยากลำบากยังไงในการที่ต้องขับรถผ่านน้ำ แฟชั่นเทรนด์ใหม่ฮะก็คือการนำถุงพลาสติกหรือ อุปกรณ์หรือสสารที่สามารถกั้นน้ำหรือบังน้ำได้ไม่ให้เข้าสู่แผงรังผึ้งแอร์หรือ พัดลมไฟฟ้า พัดลมระบายอากาศของเครื่องยนต์ฮะนี่ฮะ อ่าที่กำลังแซงผมไปครับ นี่ คันนี้เนี่ยถ้าใครอยู่ในวงการออฟโรดนะฮะจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ เขาก็จะคร่ำหวอดในวงการนะตอนนี้เรียกว่ารถออฟโรดเนี่ยเป็นพระเอกฮะเป็นพระเอกของ ของน้ำท่วมในครั้งนี้เลย นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางเริ่มขยับกระดึบกระดึบกระดึบผ่านหน้าแมคโดนัลล์ นะฮะ บิ๊กซีนะฮะเมื่อก่อนเป็นคาฟู บิ๊กซีสาขาสุขาภิบาลห้า ดูข่าวจาก พี่สรยุทธ์เมื่อเช้าเนี่ยบอกว่ารถเล็กไม่สามารถเดินทางได้แต่ผมเชื่อครับว่า คนไทยสามารถครับ ไม่ต้องกลัวครับ นะครับ ถ้าในสภาวะปกติรถที่เลี้ยวตรงนี้เขาเรียกว่าสันดานครับเพราะว่า เขาไม่ให้เลี้ยวฮะไปอยู่เติมใต้สะพานนะแต่น้ำท่วมฮะต้องเลี้ยวต้องยอมฮะ โอเคงั้นผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม Aong Nitto ครับ